สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าช่องยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วค่ะพูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิม วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำเอ่อ เคล็ดลับง่ายๆหมายถึงว่าทำให้นาโดยไม่ต้องแต่งหน้ามากทำให้นา glow up นะพี่น้องโดยที่ว่าเองไม่ต้องไปซื้ออะไรนะไอ้ glow ครีมมากมาย แล้วก็ทำให้ดูผิวมีสุขภาพดีแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้า หลังจากทาครีมทากันแดดเสร็จนะแล้วก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเองพี่น้องง่ายแล้วก็ทำเดินไปไหนก็หนาวเวาเงาเงา glow นี่เขาเรียกแบบนี้ glow นะพี่น้องหนาวแวววับวูบวับเหมือนผิวมีสุขภาพดี โดยใช้สิ่งง่ายๆ ใกล้ตัวของเราเองนะคะอันดับแรกก็ไม่มีอะไรแต่กระสุดใครสุดมันนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ยายเพ็ญเอามาแชร์แบบว่าเขาเรียกอะไรแบ่งปันกันง่ายๆโดยไม่ต้องไปซื้อหรือว่าเองอาจจะมีในบ้านแล้วก็ได้ทุกคนส่วนใหญ่จะมีนะคะอันดับแรกก็คืออะไรรู้ไหมครับพี่น้องนี่ น้ำมันจอร์นสันเบบี้ออยล์เองนี่แหละพี่น้อง น้ำมันจอร์นสันเบบี้ออยล์เองนี่เขาก็รู้พี่น้องก็รู้อยู่ให้ความชุ่มชื่นเก็บกักความชุ่มชื่นให้แก่ผิวได้อย่างดี นะคะมีแค่สองอย่างพี่น้องจ๋า เสร็จแล้ว เอ่อพี่น้องเห็นไหมไอ้ที่ blush on เองนะพี่น้อง บางทีเองก็ โทษทีเด้อเองก็ต้องไปหาอะไรที่แทนที่เองมีอยู่แล้วเองก็ต้องหาวิ่งซื้อเอ่อ ไอ้ที่ glow glow นะพี่น้องเอามาโปะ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 อีกเพื่อจะให้นาใสกระจ่างใสแล้วให้มันเหมือนเหมือนเพชรวิบวิบวิบไม่ต้องพี่น้องเองเอาไอ้ blush on เองนี่แหละที่มันมีปิ้งปิ้งอยู่ข้างในนี่แหละเอาวางไว้นะคะเอาออกมานะคะมีสองอย่างแล้วค่ะ ตัวที่สามจ้ะขาดไม่ได้ก็คือแปรงแปรงไอ้ปิ้งปิ้งเองอะแปรงทาหน้าเองนี่นะนะคะ ตัวที่สี่ เอ่อเอาวาสลีนเองนี่แหละค่ะปรับผิวเรียบเนียน ให้นุ่มชุ่มชื้นนะสำหรับเหมาะคนผิวแห้งผิวอะไรนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะที่ทาแป้งไปแล้วไม่ติดไม่วาวไม่วูบวับตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือน้ำแร่ที่สเปรย์ฉีดน้ำแร่ทั่วไปนะคะแต่อันนี้ใครใช้ด้วยไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือสองอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญหมายถึงว่าตัว วาสลีนหรือเบบี้ออยล์จอห์นสันก็ได้ใครจะใช้ตัวหนึ่งก็ได้นะคะ รักกันทำนะคะพี่น้องจ๋าพอเองเอาพูดถึงพูดง่ายๆคือเองทาหนาแต่งหนาอะไรเสร็จแล้วไม่ได้แต่งหนานะคะพี่น้องหมายถึงว่า ทาเซรั่มทาครีมทา ครีมกันแดดเสร็จแล้ว บางคนเขาไม่ชอบแบบว่าเองไม่ชอบแบบว่าไป เอ่อใช้รองพื้น ไม่บีบีครีมไม่ต้องอะไรนะพี่น้องจ๋าคือเองอยากแบบสบายๆไปนั่งกับเพื่อนกินกาแฟแบบเบาๆสบายๆนะคะพี่น้องจ๋าเองใช้ตัวนี้เลยค่ะ น้ำมันเบบี้ออยล์เดี๋ยวนะคะจะให้ดู คือสองตัวนี้นะคะใครจะใช้ตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะคะ พี่น้องก็เอาเลยแปะใส่มืออย่างนี้เลยนะคะ นิดหนึ่งพี่น้องเอานิดเดียวนะคะ พอแต่ให้ทั่วฝ่ามือ หรือทั่วอุ้งมือนะพี่น้องนิดหนึ่ง ครึ่งช้อนชาก็ได้ลูบอย่างนี้เลยลูบใส่กับมือธรรมดา นะคะ ลูบใส่กับมือธรรมดา ส่วนอื่นกับมาทาแข้งทาขาก็ได้ที่เหลือนี่นะคะเสร็จแล้ว พี่น้องเอา แปรงเองนี่แหละ คนอย่างนี้เลยคนก็มือเองเลยค่ะ ให้มันชุ่มนึกออกไหมให้แปรงมันชุ่ม เสร็จแล้วพี่น้องก็เอาทานี่เลยค่ะนี่อุ้ย เอาทาก็ตัว ตัวไอ้ brush on เองเลยพี่น้องแล้วก็มาทาเด้อ ปิ้งพี่น้องเอ่ยอยู่ดีอยู่มัดเลย นี่ทาได้ทั่วนี่พี่น้อง ถ้าใครไม่พอก็ทาซ้ำสองก็ได้พี่น้อง อย่างนี้ หน้าแจ้งหน้าสว่างหน้าสวยพี่น้องปิ้งทันทีเลยค่ะให้ดูเด้อ แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีเพชรวุบวับวุบวับวุบวับกันหนาอิงโทษนะคะ พี่น้องจ๋านี่ ปิ้ง ง่ายไหมไม่ต้องยากอะไรเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องบางทีเองก็ไม่อยากไปซื้อไอ้ยุคโควิดยุคแบบเองไม่อยากไปซื้อไอ้ไอ้ที่กลูออกมาโปะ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 อีก ใช่แค่นี้ก็พอพี่น้องจ๋านี่นะ ใช่เฉพาะเอ่อน้ำมันจอห์นสันหรือ วาสลีนถ้าวาสลีนพี่น้องก็ใช่อย่างนี้ก่อน เอามาแตะ วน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 กันหนาเองก่อนนะคะ เอามาแตะเอาเอาทำนี้ก่อนเอาแล้วก็แตะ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 แถวนี้ก่อนนี่ แถวนี้ก่อนตรงไหนก็ได้ที่ใครเก่งนะคะตรงไหนก่อนก็ได้เสร็จแล้ว ก็เอาไป ก็เอาเอาเนี่ยค่ะไปจิ้มก็จุ่มจุ่มนี่มันเองนะจุ่มเนาะไปทาวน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 แล้วก็จักนิดหนึ่งแล้วก็ปิ้งเรานี่พี่น้อง เราไอ้ที่เองทาน่ะนึกออกไหมเราเองทาไอ้วาสลีนทิ้งไว้นะพี่น้องมันก็ชุ่มมันก็วาว เฮ้ยสวยดาปิ้งดา แล้วก็ไม่เหนียวเนอะนะแล้วก็ไม่ ไม่หนาไม่เหนียวไม่อะไรแบบง่ายๆโดยที่ว่าเองไม่ต้องไปแต่งหน้าให้แบบหนาตุพี่น้องบางทีขี้คร้านแต่งเนาะบัดหนาตุยิ่งเวลาเองอายุหลายแล้วนะพี่น้องจ๋าแต่งหนาตุเอ้ยโทษทีค่ะอันนี้ก็ชอบใครชอบมันนะคะถ้าแต่งหนาตุมันก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้อืมพี่น้องดูว่านี่ ใส่ปิ้ง เหมือนคนมีสุขภาพดีแล้วก็ทาลิปสติกบางๆอย่าให้ปากเฟือดพี่น้องเสร็จแล้วก็เขียนคิ้วสี่สิบห้าบาทแค่นี้เองแล้วก็ออกไปว่าที่นี่นั่งกินกาแฟสบายๆพี่น้อง เหมือนก็คนมีผิวสุขภาพดีแล้วเหมือนเองไม่ต้องเองได้ประหยัดตั้งหลายอย่างก็คือหนึ่งไม่ต้องไปซื้อไอ้ไอ้ครีมที่เขาบอกว่าอุ้ย glow นะ glow นะหรือว่า primer อุ้ยโทษทีด้วยค่ะของเขาดีหมดทุกอย่างที่ยายเพ็ญพูดนี่หมายถึงว่ายุคโควิดยุคประหยัดอันไหนใช้ได้ก็ใช่นะคะ ยายเพ็ญหมายถึงตรงนั้นค่ะถ้าใครมี เขาเรียกอะไรมีทรัพย์มีอะไรกำลังพอก็ไปซื้อค่ะแต่อันนี้หมายถึงว่าบางทีเองมดเอาสมมติว่ามด primer มดหรือว่าไอ้ glow glow อะไรมดที่เองจะมาโปะหน้าให้เองทาหน้าให้เองดู ปิ้งปิ้งกลางคืนกลางวันอะไรงี้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าก็คือใช่แค่สูตรนี่สูตรง่ายๆนะคะตัวสุดท้ายนี่ค่ะพี่น้องจ๋าที่ยายเพ็ญบอกจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรสเปรย์น้ำแร่นี่นะไม่ว่าของยี่ห้อไหนก็ได้พี่น้องซื้อเซเว่นซื้ออะไรก็มีหมดสเปรย์น้ำร้อนน้ำน้ำแร่นี่เขาดีเลยไหม ชุ่มชื่นให้แก่ผิวเองดาแล้วก็คลายความร้อนดาแล้วมันเหมือนก็เลยไปสตาร์ทมันนี่ไปสตาร์ทมันนะเพราะว่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ดีทำให้เส้นเลยพี่น้องกระทานี่ห่างเลย นิดนึงพี่น้องแค่นี้เอง แล้วก็อยู่มัดเลย เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายเลยพี่น้องแล้วก็กลายเป็นว่าเองเหมือนลักษณะแต่งหน้าแบบเบาบางอื้อแต่ว่าพูดถึงเขาไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามัน มันก็ติดดีนะพี่น้องมันก็อยู่นะตลอดนะเห็นไหมคะเองก็ไม่ต้องไปใช้ของอะไรที่มันนั่นเลย ง่ายๆพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ สูตรง่ายๆสูตรบ้านๆแล้วก็มีในบ้านเองใครๆก็มีละเอียดเพียงว่าน้ำมันจอห์นสันกับวาสลีนนี่นะคะแล้ว brush on ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อของดีของอะไรของอะไรดีหมดค่ะเพียงแต่ว่าเองเองอยากได้สีอะไรใครชอบสีชมพูใครชอบสีน้ำตาลใครชอบสีอะไรได้หมดค่ะพี่น้องจ๋าเพียงแค่ใช้สูตร The Baby Johnson Oil เอามาใส่มือลูบลูบลูบก็มือเส้นแล้วก็เอาแปรงมาคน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 เส้นแล้วก็ไปไปแตะก็ brush on สีอะไรก็ได้แล้วก็เอามาทาหน้าทั่วแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยหน้า ชุ่มชื้นดูกระจ่างใสผิวดูมีสุขภาพดีสวยดาวปิ้งปิ้งมองไปแล้วก็ไม่เราดูเป็น glow ด้วยนะพี่น้องเขาเรียก glow นี่ glow นะ สิวผิวมีสุขภาพดีอันนั้นสูตรแรกสูตรที่สองก็คือเอา วาสลีนกระทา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 โรโนแก้มโรอะไรโรนี่เสร็จแล้วก็เอาแปรงไปทา ก็ brush on จะยี่ห้ออะไรก็ได้ดีหมดเอามาปิ้ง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 เสร็จแล้วสเปรย์ฉีดแค่นี้เองนี่พี่น้องจ๋าเห็นไหมง่ายไหม ทำให้หนาพี่น้องเห็นไหม สวยงามค่ะง่ายๆเลยเองไม่ต้องหนาหนาเปอะหนาอะไรไม่ต้องไปบีบีครีมด้วยบางทีเองก็ขี้คร้านเนาะบางทีรีบๆนะพี่น้องอุ้ยเพื่อนโทรมาดื่มกาแฟกาแฟว่าไปเจอด่วนเจอหวานใจสุดใจอื้ออย่างน้อยเองก็ได้ความมั่นใจอย่างน้อยเองก็ได้นั่งไปแล้วอุ้ยก็ทัก หน้าตาสดชื่นแจ่มใส นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็สูตรสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะที่แบบง่ายๆแบบบ้านๆให้พี่น้องดูว่า เองไม่ต้องไปซื้ออะไรที่มันบางบางทีลืมได้แหละบางทีก็หมดบางทีก็ลืมอ้าวแล้วก็บางทีก็ไม่มีเวลาไปซื้อบางคนก็อยู่บ้านไกล ง่ายๆนะคะ หาของในบ้านสะดวกสะดวกค่ะ หน้าชุ่มชื้นดูผิวมีสุขภาพดี แจ่มแจ้งโดยไม่ต้องแต่งหน้ามากมาย ปิ้งปิ้งด่าพี่น้องนะคะ ถ้าใครคิดต่างหรือพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ใครทำไม่ทำไม่เป็นไร ใครมีสูตรไหมสูตรไหมก็ไม่ว่ากันเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความสำคัญและความเมตตา ขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ สวัสดีค่ะ